สวัสดีครับ ช่อง Pim and Pink ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมกะบางนานะครับ วันนี้เราจะมาเดินซื้อเค้กวันเกิดให้ตัวเล็กของเราครับ น้องพิงค์วันนี้วันนี้น้องพิงค์อายุครบสี่ขวบ
มา
ครบสี่ขวบแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเค้กก่อนว่าจะซื้อเค้กแบบไหน น้องพิงค์จะเอาเค้กยังอ๋อค่ะอุ้ยมีปะเนี่ยเค้ก Care Bear ของน้องพิงค์ดูสิอ๋อมีเค้กเอลซ่า มีเอาแค่นี้พอนี่ Care Bear น้องพิงค์จะเอาอะไร ฮะ นี่เอาเค้กด้านล่างนี่ค่ะ มีเจ้าหญิงด้วย นี่ เอาไหนดีคะ
หนูอยากเลือกให้น้อง
แค่แบ
น้องบอกว่าน้องอยาก
แล้วแล้วแต่แล้วแต่น้องเลย น้องจะเอาอันไหน
เกิดให้แล้วแต่
อืม
คุณเจ้าของวันเกิดเลยค่ะ
เอา Care Bear ไหมครับ เอา Care Bear ไหมนู่นด้านหลังมี Care Bear สีเขียวนู่น ด้านหลังมี
ใช่ข้างหลังมีสีเขียว
Care Bear สีเขียว เอาไหม เอา Care Bear สีเขียวตัวด้านหลังไหม
อันนี้จะเป็นโพนี่
อ่า อันนี้เป็น pony อ่า เดี๋ยวให้น้องพิงเลือกครับจะเอาอันไหนนะครับ อ๋อ น้องพิงเอา น้องพิมเอาหมวกมาด้วยนะอ่าเอาหมวกมาสองอันมาใส่หัวนะ อ่าครับ อ่า เดี๋ยวช่วงนี้รอให้น้องเลือกก่อนนะครับ น้องยังเลือกไม่ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
อันนั้นเราถือมาแล้ว
ครับ อันนี้ตอนนี้สรุปแล้วนะครับ น้องพิงจะเอาโพนี
พิมจะเอาโพนี่ใช่ไหม
่
เอาโพนี่เหรอ
อ่าแต่ตอนนี้ช่วงนี้รอก่อนนะครับ รอพนักงานก่อน
รอคนขาย
<laughs> พนักงานไม่อยู่
อันนี้สวย อันนี้สวย
อ่า เดี๋ยวเราค่อย ค่อยนะ เดี๋ยวเรารอก่อนนะ รอพนักงานมาก่อน อ่า
มีหลายเค้กเลย
ครับสวยสวยทั้งนั้นเลยนะ สวยสวยทั้งนั้นเลยเค้กอ๋อ
แต่ที่หนู
น้องพิงค์บอกว่า น้องพิงค์เอาเทียงสี่ขวบมาด้วยเทียงสี่ขวบ
อ่าเรามี เรามีเทียนแล้ว
สีเขียว
สีเขียว
พ่อคะหนูว่าเค้กที่สวยที่สุดก็จะเป็นเค้กนี้
อืม เหรอ โอเคค่ะ อือฮึน้องพิมพ์บอกว่าเค้กผีเสื้อสวย
เค้กนี้น่าจะอร่อย สวยจริง มีลูกแก้วพี่เพียวเลยอ่ะ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวรอก่อนเส้นนะครับ ตอนนี้เรามานั่งที่ Swensen's หาสั่งของกินแล้วเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยววันเกิดที่นี่เลย เดี๋ยวให้น้องเป่าวันเกิดที่นี่เลยครับ
ค่ะเดี๋ยววางก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยว
อ่าครับ เด็กบอกมาดูก่อนว่ามันคืออะไร มาดูชุดเต่า นี่ครับเต่า เต่าน้อง
มาแล้วน่ารัก
น้องพิงจะเอาอะไร เอาเต่าเหรอ เอาชุดเต่าเหรอ น้องพิมเอาชุดอะไรดีอ่ะอุ้ยแต่ปลาตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ถ้าเป็นตัวต่ออ๋อมันเป็นจิ๊กซอว์
เออ มันเป็นจิ๊กซอว์ไงคะเขาสะสมเป็นชุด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 ของใครชุดของมัน
เอา
อือฮึ
ตัวนี้ก็น่ารัก
อือฮึ
เอาไหน
อ่าไป กลับไปเกมสั่งนี้ครับ เป็นชุดใต้ทะเลของเขานะครับ
ใช่แล้วกัน
อ่า จะมีไอติมให้หนึ่งสกู๊ปแล้วก็ตุ๊กตาหนึ่งตัวเนาะ อ่ะ ไปไปนั่งเร็ว เดี๋ยวไปสั่งเร็ว ไปกลับไป อืม ไปกลับไป ได้ยังชุดเต่าเอาไปบอกแม่ก่อนไปบอกแม่ก่อนให้แม่ไปลง record ไว้ก่อน ไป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  เขาบอกเขาเอาชุดเต่า น้องพิมพ์เอาม้าน้ำอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่แม่เอาชุดนี้
อ่ะโอเค
แม่กับพ่อชุดนี้
อ่ะพ่อกับแม่เอาชุดนั้นอ่ะ
อ่ะ
โอเค
เอามานะ
อ่ะเดี๋ยวสั่งสั่งพี่เขาเลย
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรากินไอติมก่อนนะครับเดี๋ยวเราสั่งไอติมก่อนนะ
สั่งเลยค่ะ
น้องพิมพ์น้องพิมพ์เอาชุดเต่าครับ
อ่ะเอากระเป๋าออกก่อน
หนูเอามาน้
น้องพิงค์น้องพิมพ์เอาม้าน้ำน้องพิงค์เอาชุดเต่า
อ่า
เอาเป็นอะไรนะคะ
ของน้องพิงเอาชุดเต่า
ชุดเต่า
เต่าส่วนไหนชอบเป็นอะไรดีคะ
น้องพิงค์เอาอะไรเป็นวานิลาป่ะ
วานิลาหรือสตรอเบอรี่
นี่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  ไม่ใช่เราเค้ก
เออเดี๋ยวเค้กเดี๋ยวค่อยกินเอานี่ก่อน <laughs> เอาอะไรคะ
อ่าเอาอะไรเอาสตรอเบอรี่ไหม
เอาสตรอเบอรี่ไหม
เอาวานิลา
เอาไหน
เอาอะไรคะ
เอาอะไรเอาสีอะไร
เอาสีอะไรสีอะไรวานิลาสีนี้
เอาสีอะไร อ่า
สีอะไร
วานิลาสีนี้ไอ้นี่สีชมพูสตรอเบอรี่
เอาอะไร
เอาสตรอเบอรี่นะ เอาสตรอเบอรี่อ่าสตรอเบอรี่โอเค
เอาเอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ
อ่าฮะน้องพิมพ์ตาน้องพิมพ์นะครับ
มาน้ำ
อันนี้อะไร
อันนั้นเป็นรสรวมมั้งพ่อไม่แน่ใจอ่ะ double
เอามาน้ำเลือกเลย
กรัมไม่แน่ใจเหมือนกัน เออน้องพิมพ์จะเอาอะไร
เอามาน้ำแล้วเอารสอะไร
อันนี้คล้ายๆแบบรส candy อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามพี่ว่า
ฝรั่งไม่แม่นะนี่
คล้ายๆหมากฝรั่ง
บับเบิ้ลอ๋อ กินเหมือนลูกอม
คล้ายๆหมากฝรั่งอืม
เอาวานิลา
เอาวานิลาดีกว่าอ่าครับ
candy อะไร
อ่าวานิลาครับ
ขออนุญาตสั่งออเดอร์นะคะ เป็นเต่ารสเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็มาน้ำเป็นรสวานิลานะคะ
ครับแล้วก็นี่ครับ
เอานี้ครับแต่อันนี้ด้วยค่ะพ่อกับแม่เอาอันนี้
เปลี่ยนรสชาติเป็นอะไรไหมคะ ทางนี้เป็นหมอนทองกับทุเรียนโรยไข่เค็มค่ะ
เอาหมอนทองให้หมดเลย
อ่า
โอเคค่ะ
หมอนทองให้หมดเลยครับ
ท็อปปิ้งอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ท็อปปิ้งไม่ไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้องค่ะแบบนี้มาเลย
ครับเอาทางนี้เลยครับ
ทุเรียนดูโอเปลี่ยนรสชาติเป็นหมอนทองสองลูกนะคะ
ครับโอเคครับ
เป็นรายการ แบบนี้แบบนี้
อ่าโอเคเดี๋ยวรอกินไอติมแล้วเดี๋ยวตามด้วยเป่าเค้ก
มีเค้ก
เอาทำไมอ่ะ
ลงมือแล้วครับน้องพิมพ์กินลงมือกินแล้วอร่อยไหม
กินอันนี้ก่อนแล้วกินเค้ก
อร่อย
รีบกินเลยจะได้กินเค้ก
น้องพิง น้องพิงกินกินกินเร็วกินไอติมกับเต่าก่อนเร็วเดี๋ยวได้กินเค้กต่อเร็ว
รีบกินจะได้กินเค้ก
มัมเร็วมัมก่อนเร็วมัมก่อนเร็ว
เร็วไม่งั้นไม่ได้กินเค้กนะ
เร็ว
ไม่เอา
มัมเร็ว
เดี๋ยวจะได้กินเค้ก
สรุปสรุปสั่งไอติมมาเพื่อจะเอาเต่าตัวเดียว <laughs> เสร็จแม่ <laughs> เสร็จแม่ครับอย่างนี้เสร็จแม่อำอร่อยอร่อยกันหมดเลยดูน้องพิมพ์ก็อร่อยว้าว
อันเนี้ย ถ้วยเนี้ย เอาไปใส่ข้าวกินได้ <laughs> มันไม่ช้อน
อืม อันนี้พิง พิงบอกพิงไม่เอาพิงเอาเต่าอย่างเดียว
ไงอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันดึงออกยงงอยอ
มันจะออกก็ต่อเมื่อไอติมหมดก่อน
<laughs> อ่าอ้ำหน่อยอ้ำคำหนึ่งแล้ว
อร่อยสตรอเบอรี่เลย
ไม่ไม่เอาไม่เอา <laughs> ยิ้วยิ้ว
คือใจคุณ
เวลาเวลาเขาไม่เอาเขาจะบอกยิ้วยิ้วเนี่ย
ใจคุณเธอฝักใฝ่อยู่ที่เค้ก
เออ
ก็น้องต้องกินไอ้นี้ก่อนอ่ะ
นี่ครับไอติมของพ่อกับแม่มาแล้วครับไอติมทุเรียน
แม่ดึงไป
แม่กินเรียบร้อยไปแล้วปลายมัน
แม่ดึงไปเรียบร้อย
อดใจไม่ไหวเขาเรียกว่าอดใจไม่ไหวจัดไปซะแล้ว
พ่อดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
อือหือ น้องพิมพ์ก็เรียบร้อยแล้วครับหมดแล้วครับตอนนี้
นี่อันนี้น่าจะเป็นน้ำตาล
อ๋อเลยหน่อย อ่า
น้ำตาลหรือเปล่า
น่าจะใช่น้ำตาลแหละ
โอ้เออได้ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นน้ำตาลเอาไหมพี่พิมชอบกินน้ำตาล
เอาละ อ่าพี่พิมพ์บอกขออ้ำ
พี่พิมชอบกินพวกน้ำตาล
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยออกค่ะ
ใครออก นะอ่ะเอาครับลองชิมก่อน
คือทุเรียนมาแล้วก็จะออกไปไหนไม่ได้
อ่า เดี๋ยวจัดแม่จัดก่อนแม่จัดละเป็นไงครับ
อืม
ยอด
อร่อย
อ่า โอเคเนาะอร่อยเนาะเดี๋ยวพ่อลงด้วยพ่อลงละ
อร่อย
เดี๋ยวพ่อไปชิมก่อนนะครับอ่า
เพราะกลัวว่าแม่จะกิน
เดี๋ยวแม่กินหมด <laughs>
แม่ยังกินหมดเพราะว่าชอบทุเรียนไง
อ่าโอเคครับเดี๋ยวขอขอทานก่อนนะครับ เราได้แล้วครับ เค้กของน้อง พิงออกมาแล้วโพนี่ สี่ขวบแล้วครับตอนนี้น้องพิงสี่ขวบวันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเป่าเค้กกันดีกว่า อ่า
เดี๋ยวแม่ไปเช็คก่อน
อ่าเดี๋ยวแม่ไฟแช็กก่อนนะฮะ ไฟแช็กก่อนค่ะ อ่า
เดี๋ยวเราเราจะร้องเพลง Happy Birthday สาม
เดี๋ยวเรา Happy Birthday กันนะครับ
สามรอบไหม
อ่า
อ่ามาแล้วครับนะครับอ่ะ
อ่าแล้วครับ อ่า
Happy Birthday
Birthday to you Happy birthday to you
เว้เว้
Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday
birthday to you อ่าเป่าครับเย้
บอกพร้อมกันเลย เก่งมากเลย
very good เป่าพร้อมกันเลย โอเคครับเยี่ยมเยี่ยมไหนทำท่าเยี่ยมดิทำท่าเยี่ยมดิ
เยี่ยมกัน
ทำท่าเยี่ยมดิ อ่าเดี๋ยวถึงเวลากินแล้วครับใครจะกินตัวอะไรใครกินตัวอะไร
แม่กินเลขสี่
อ่าเลือกเลย <laughs> เลขสี่
อ๋อกินไม่ได้น้องบอกกินไม่ได้
อ๋อกินไม่ได้น้องบอกกินไม่ได้ครับเลขสี่กินไม่ได้นะอ่าอ่ากินกันเลย
ดึงเลยดึงเลย
อ่าน้องพิมพ์น้องพิมพ์เอา
ว้า
ตัวสีม่วง น้องพิงเอาตัวสีอะไรคะ
มาเดี๋ยวแม่เช็ดก่อนแม่เช็ดก่อน
สีใสรุ้งเหรอ
นี่สีฟ้าน้องพิมบอก
อ๋อสีฟ้าใสรุ้งหางใสรุ้งด้วย
มันมันมันเป็นอะไรนะ
มันเป็นน้ำตาลอ่าลองกินเลยครับ
อันนั้นเป็นกระดาษ
กระดาษอันนี้อันนี้น้องพิมพ์บอกว่าขอกินกระดาษ
อันนั้นกินไม่ได้ของ ใส่คอ
อ๋อ
คืออันนี้สวยมาก
อ่าอันนี้สวยอันนี้สวย
happy happy
อ่าอร่อยไหมคะอุ้ยกินหัวแหว่งไปแล้ว
อ๋อขอน้อง โอ้ของน้องเป็น Rainbow Dash ทุกคน
เรนโบว์เดสเรนโบว์เดส
มันคือ Rainbow Dash
เรนโบว์เดสเอาเข้า ปากไปแล้วน้องพิมพ์กินอะไรตัวอะไรเอ้าทำไมน้องพิมพ์กินเละอย่างนี้ล่ะครับทุกคน
Rainbow Dash อ่า เอาแล้วค่ะเอาจริงแล้วนะคะ เอาจริงแล้วนะคะ
<laughs> ถอดออกจากไม้เลย
ทีละชิ้นแล้วนะคะแต่แต่แต่
อ่า
แต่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 ไปทีละชิ้นแล้ว
โหแต่แต่น้องเขาบริการดีมากเลยนะครับที่นี่
อ่าอ่าอ่า
อืม อ่า
ก็วันนี้เรามาฉลองที่ Swensen's
ฉลองที่เซเว่นเส้นครับวันเกิดน้อง
อ่า ได้ตัวนี้ด้วยคือเขากำลังช่วงนี้คือเขาของเด็กๆอ่า
ตอนนี้มีโปรโมชั่น ของเด็ก
ขวัญใจน้องๆน่ารักน่ารัก
ๆอ่าอ่ะ
เกี่ยวกับแบบทะเลทะเล
ช่วงนี้อนุรักษ์
อุ้ยคอหายแล้วทุกคน คอหาย
ช่วงนี้อนุรักษ์ธรรมชาติครับเลยมี เขาเรียกว่าเป็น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 จิ๊กซอว์นะจิ๊กซอว์ธรรมชาติจิ๊กซอว์แห่งทะเลนะวันนี้ อ่าอันนี้จะกินอันนี้ครับ
อ่ะ อ่ะถืออย่างนี้อ่ะ
อืม เอามัมกันเลยมัมกันเลยมัมกันเลย
เลย Rainbow Dash หัวหายแล้วทุกคน หัวไม่อยู่
<laughs> กินอร่อยใหญ่ตอนแรกนึกว่าน้องพิมพ์น้องพิงจะไม่กินนะเนี่ยกลายเป็นกินได้เลย
อ่า คือมันมันมีอยู่ครั้งหนึ่งวันเกิดพี่พิมพ์
เออ
แล้วสั่ง Care Bear มา
เออ
คือตัวแบบคือเอาเค้ก Care Bear แล้วมันเป็นน้ำตาลแบบนี้แหละ แต่ตอนนั้นครั้งแรกน้องไม่กิน
<laughs> ไม่กิน
น้องไม่กินน้องไม่กิน
ก็นึกว่าไม่กินแต่รอบนี้กินแล้ว
เออ น้องอาจจะชอบกินม้าก็ได้ไม่ชอบกินหมีไง
เล่น เล่นสมาหมดตัวแล้ว <laughs> เหลือหางแล้ว
อร่อยไหมคะ หัวหาย ปีกหาย เหลือหางมัน ว้าวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เออทำนะ หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบ
พี่พิมพ์ก็จะหมดตัวแล้วนะหมดแล้วนะเหลือแต่อะไรแล้วก็ไม่รู้ อ๋ออ๋อเหลือแต่ป้ายแล้วน้องพิงน้องพิงกินซะหมดละ
อ๋อน้องให้ดูน้องให้ดู
เหลือแต่ขากับหาง
หางกินไปแล้ว
หางแหว่งไปหน่อยนึง
หางกินไปแล้ว หางกินไปแล้วอ๋อก็หนูหิว
อืม ก็จะหิวเหรอ
อ่ะพี่เต่ากินเทียน
โอเค ตกลงตัวเค้กนี่จะมีใครกินไหมครับ
อ๋อไม่ใช่นะ
ตัวเค้กมีใครกินไหมครับอ่ะกินเอาช้อนช้อนไอศครีมตักได้เลยครับ
อ่าเนี่ยช้อนนี้ตักเลยค่ะ
ช้อนไอศครีมตักได้เลยอ่า
อันนี้น่าจะเป็นอารัว อารัวอารัว
นะ
ของโปรดแม่
ตักเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขอน้องพิง
มีน้ำตาล
อ่านี่น้ำตาลอ่ะชิมได้อร่อยไหม
พิงเอาไหม เดี๋ยวแม่เช็ดช้อนให้เอาไหมอ่าแม่เช็ดให้แล้วน้องเอาไปตักนะ
อร่อยไหม
เออ อ่าอ่า โอเคไหม
อร่อยกันใหญ่
อ่าแล้วน้องตัก
น้ำตาลแบบ
วันวันวันนี้มื้อเย็นเราจัดกันหวานๆเลยครับทั้งไอศครีมทั้งเค้ก
ให้น้องกินนี่ต่อ ใช่
จัดเต็มจัดหนัก
นี่แม่อันนี้มันแบบหวานหวาน
เป็นน้ำตาลใช่ไหม
อืม
น่าจะเป็นน้ำตาล
อร่อยมากค่ะน้องพิมพ์บอก
มังกะลอง
อร่อยมาก
กะลอง
อ่ะมากระลองมาแม่จัดให้เลย
มังกะลองคืออะไรคะพอไม่รู้จัก
มันเป็นขนมป๊าป๊ามันคือขนม
อ๋อมันคือขนมเหรอมังกะลอง
หนูไม่กินไม่กิน
อ่ะ
อ้าว
รู้จักนะแต่ไม่กิน
อ่ะลองลอง
<laughs> อ่าลองลองลองมังกะลอง
พี่กินไหม
อ่ะหนูลอง
ไม่เอาอ่าลองมังกะลอง
ปากอ้ำ
อ่ำเป็นไง
อืม
นุ่มๆกรอบๆ
ย่อย
ใช่ไหม
อืม
รสชาติยังไง
มันแบบหวานหวาน
แบบหวานหวานเนาะ
อ่า หวานหวาน
ก็
อ่ากำลังประมวลรสชาติอยู่ แล้วยังไง
ด้านนอกอ่ะกรอบกรอบ
อันอัน อันนี้อันนี้แผลบาดเจ็บมาจากพิษณุโลก
ของฝาก
<laughs> ของฝากจากพิษณุโลก
อ๋อของฝากของฝาก
ของฝากจากพิษณุโลกครับ
อ้าวพวกเองเหรอ
ฮะเหรอหนูข่วนเองเหรอ
ไม่ใช่หนูแกล้งเป็นแมว
อ๋อ
อ๋อหนูแค่เป็นแมว
<laughs> ไหนทำท่าแมวยังไง
ทำท่าแมวดิไม่เอา
<laughs> คือน้องจะชอบชอบชอบปลอมปลอมตัวเป็นแมวมาก แม่จะลองแม่ลองอันนี้ดีกว่าค่ะ
โอเคกำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับตอนนี้
อืม
อร่อย ย่อยไหม ย่อย อันนั้นอร่อย
อ่ะทุกคนอวยพรให้น้องพิงค์เร็ว
อันนั้นอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แล้วแต่แต่หมาหมดตัวแล้ว
แม่นี่มีอยู่มีอยู่
เหลือติด เหลือติดอยู่หน่อยนึงเหลือติดอยู่หน่อย
อวยพรให้น้องพิงค์หน่อยเร็ว
อ๋อพี่พิมพ์บอกว่าอวยพรให้น้องพิงค์หน่อย
อ่ะ อ่ะอวยพรอะไรให้น้องดิ
คือแม่ แม่ยังไม่ได้อวยพรเพราะว่า น้องน้องน้องไม่ไหวแล้วน้องอยากกินเค้ก
ขอให้น้องพิงค์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่าพี่พิมพ์อวยพรนะ อ่
อืม
แล้วก็ขอให้น้องพิงค์เรียนเก่งๆเชื่อ
า อื
อืม
ม
ฟังพ่อแม่
อืม
เชื่อฟัง teacher
อืม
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 แล้วก็แบบทำตัวน่ารักน่ารัก
อืม
เป็นคนเก่งของพี่พิมพ์เป็นคนน่ารักของพี่พิมพ์
อืม เออ
คำนั้นขอให้เข้าพี่พิมพ์ด้วย
ครับพี่พี่
แล้วก็ข่าวกันเอง ก็ไว้เรียนเหมือนกันไว้เรียนให้เข้าให้เข้าตัวเองด้วย
อ่ะ
เออ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ยม้าหายไปในพริบตา
หมามันบินไปแล้ว
ม้าหายตัวได้
อ๋ออยู่ในปากอยู่ในปาก
อ๋อ อยู่ในปากอยู่อยู่ในอยู่ในท้องแล้วอยู่ในท้องแล้ว
กินหมดแล้ว อ่ะสรุป
อืม
น้องพิมพ์ลอกหน้าแล้วครับ เริ่มลอกหน้าขบวนการลอกหน้าเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับ ลืดลืด ขนมปังไม่กินครับลอกหน้าอย่างเดียว
ไม่กินกิน
กินกินอ่ะ
อ่ะ แม่ต่อไปเป็นคำอวยพรของแม่ใช่ไหม แม่จะมีคำอวยพรเดียวเลยอวย ขอให้น้องพิงค์ดื้อน้อยๆนะคะ คนนี้แก่งเฟี้ยวมาก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ จะอวยพรตัวเองขอให้น้องพิงค์อะไรนะ ขอให้น้องพิงค์อะไรคะ
ไปน้องพิงอะไรคะเนี่ย ฮะ
ไหนเมื่อกี้จะอวยพรตัวเอง
อ๋อไม่แล้วโอเค
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวหัวกลับ
อ่ะยังไงช่วงกินนะครับยังไงเราก็ต้องขอตัว
หม่ำหม่ำต่อ
มามัมก่อนนะอ่ะ
ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ก่อนจบของเรา
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย